สำหรับแฟนบาร์เซโลนาตอนนี้ขวัญลามาเซียมี LINE แอดแล้วนะครับ เพียงแค่พิมพ์ @kwanfcb @ขวัญ FCB สมาชิกกว่า 10,000 คนเข้ามาพูดคุยกันแบบสดๆ เรียลไทม์ผ่านในช่องแชทอย่าลืมแอดมานะครับ ส่วนใครที่เป็นคอบอลแฟนพันธุ์แท้ ชอบการฟันธงสกอร์ การวิเคราะห์ฟุตบอลคู่เด็ดคู่ดังทั่วโลก ผมก็มีกลุ่ม Exclusive เอาไว้รองรับตรงส่วนนี้ด้วย อย่าลืมแอดเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ
สวัสดีครับทุกคนใน channel ขวัญลามาเซียเกาะติดบาร์เซโลนาครับเจอกันในวันเสาร์ที่ 22 ตุลาคม 2565 นะครับติดตามข่าวสารกันครับวันนี้ต้องแสดงความยินดีกับกาบีด้วยนะครับมิดฟิลด์วัย 18 ปีครับที่คว้ารางวัลเพิ่มอีกหนึ่งสถาบันครับดาวรุ่งยอดเยี่ยมนะจากตุโต้สปอร์ตหรือว่าโกลเด้นบอยนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูรายละเอียดเกี่ยวกับรางวัลนี้กันนะแล้วก็เรื่องของคะแนนโหวตจากรางวัลที่แล้วนะครับในโกปาโทฟี่เนี่ยในงานประกาศบัลลงดอร์นะก็มีการเปิดเผยออกมาแล้วว่าใครได้คะแนนเท่าไหร่ชนะกันกี่แต้มแล้วก็ใครที่โหวตให้ใครบ้างนะครับวันนี้มีมาฝากด้วยนะแล้วก็หนึ่งในนั้นเนี่ยที่มีสิทธิ์โหวตนะครับก็คือลิโอเนลเมสซี่นะครับว่าจะโหวตให้กับกาบีหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันแล้วก็เรื่องของตลาดซื้อขายครับมีบทสัมภาษณ์ของรูเบนเนเวสมิดฟิลด์จากวูฟแฮมตันนะครับเจ้าตัวก็ออกมาเปิดใจครับแบบไม่เม้มเลยนะว่าต้องการที่จะเล่นให้กับบาร์เซโลนาด้วยเดี๋ยวมาฟังกันนะแล้วก็เรื่องของการจัดการพวกนักเตะซีเนียร์ครับมันมีแผนออกมาว่าบาร์ซ่าต้องการที่จะให้กัปตันทีมทั้ง 4 คนครับอำลาทีมไปในปีหน้านั่นก็คือปีเก้บูสเกตอัลบาและเซจิโรเบโตทั้ง 4 คนเลยนะครับวันนี้ผมก็เอาข้อมูลมาฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ด้วยก่อนอื่นเนี่ยต้องขอบคุณผู้สนับสนุนก่อนครับ Suzuki จัดหนักส่งท้ายปีกับแคมเปญพิเศษ Suzuki Super Flash Deal ดีลสุดคุ้มมอบให้คุณถึง 3 ต่อต่อที่ 1 ออกรถวันนี้ผ่อนอีกทีปีหน้าต่อที่ 2 รับดอกเบี้ยสุดพิเศษและต่อที่ 3 รับบัตรเติมน้ำมันมูลค่าสูงสุด 10,000 บาทตั้งแต่วันนี้จนถึง 31 ธันวาคมสนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.suzuki.co.th หรือว่าโชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศนะครับ SK6 น้ำมันเครื่องรถยนต์และรถจักรยานยนต์เกรดพรีเมียมอันดับ 1 จากเกาหลีใต้ 24 ปีซ้อนใช้น้ำมันพื้นฐานที่ดีที่สุดในการผลิตด้วยเทคโนโลยีและมาตรฐานระดับโลกพร้อมปกป้องรถของคุณทุกรูปแบบการใช้งาน ให้ความสำคัญกับพื้นฐานเหมือนที่บาร์ซ่าเนี่ยให้ความสำคัญกับศูนย์ฝึกลามาเซียในการปลุกปั้นผู้เล่นดาวรุ่งนั่นเองก็ฝากกดไลค์แฟนเพจของ SK6 Thailand ด้วยนะครับใครที่ปวดหลังปวดเอวปวดเข่าก็มียาแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเน็บสั่งซื้อได้ที่แฟนเพจห้างขายยาจอมทองและร้านขายยาชั้นนำทั่วประเทศนะครับก็เมื่อวานมีการประกาศอย่างเป็นทางการออกมาแล้วว่ากาบีครับได้รางวัลผู้เล่นดาวรุ่งยอดเยี่ยมอายุต่ำกว่า 21 ปี Golden Boy นะครับก็จัดโดยตุโต้สปอร์ตครับซึ่งเป็นสื่อใหญ่ของอิตาลีนะเขาก็เปิดให้ตัวแทนจากสำนักข่าวใหญ่ๆทั่วโลกครับในการร่วมกันโหวตนะคือมันจะแตกต่างจากโกปาโทฟี่อันนั้นเนี่ยเขาให้อดีตแล้วก็ผู้เล่นปัจจุบันที่เคยคว้าบัลลงดอร์เนี่ยลงคะแนนเสียงแต่ว่า Golden Boy เนี่ยใช้นักข่าวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยระดับความน่าเชื่อถือหลายคนอาจจะยกให้ Golden Boy มากกว่าทางโกปาโทฟี่เพราะว่าผมไปเห็นมาแล้วของโกปาโทฟี่เนี่ยนะคือถ้าเกิดเป็นอดีตนักเตะของสโมสรไหนเนี่ยเขาก็มักจะเลือกนักเตะใน ทีมของตัวเองซะส่วนใหญ่ นะครับอาจจะมีฉีกแหวกแนวไปบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับก็กาบีเนี่ยคว้ารางวัลนี้ไปอีกหนึ่งรายการนะแล้วก็เดี๋ยวจะเดินทางไปรับรางวัลเนี่ยในวันที่ 7 พฤศจิกายนนะครับเจ้าตัวก็ออกมาโพสต์ข้อความบอกว่าสวัสดีทุกคนผมอยากขอบคุณคณะกรรมการแล้วก็ตุโต้สปอร์ตสำหรับการมอบรางวัล Golden Boy ให้กับผมผมอยากขอบคุณครอบครัวที่ดูแลผมอย่างใกล้ชิดในช่วงเวลาที่ทั้งดีแล้วก็แย่ผมยังต้องขอบคุณบาร์เซโลนาทีมชาติสเปนเพื่อนร่วมทีมของผมทุกคนถ้าเกิดไม่มีพวกเขาผมก็คงไม่ได้รับรางวัลนี้มันเป็นเกียรติสำหรับผมที่ได้รางวัลอันยิ่งใหญ่ผมเป็นนักเตะเยาวชน แน่นอนความปรารถนาของผมเนี่ยต้องการที่จะคว้าชัยชนะแล้วก็มีเกียรติประวัติติดตัวแล้วก็ขอให้บาร์เซโลนาจงเจริญนะครับก็รางวัลนี้เป็นอีกหนึ่งครั้งครับที่กาบีเนี่ยก็เบียดชนะกามาวินกาจูดเบลลิงแฮมและนะทางจามาลมูเซล่านะครับก็ย้อนกลับไปดูโกปาโทฟี่กันนิดนึงแล้วกันนะก็มีการออกคะแนนมาแล้วนะครับถือว่าเป็น รางวัลที่มีแต้มนะคู่ขี้สูสีกันมากที่สุดปีหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับก็ กาบีเนี่ยได้ไป 59 กามาวินก้าอันดับ2เนี่ย51 แล้วก็โมเซล่าอันดับ 3 ได้ไป 47 นะครับคือแต้มเนี่ยเฉือนกันแค่นิดเดียว นะคือมันต่างจากปีก่อนๆอย่างเช่นปีของเปรดี้เนี่ยปีที่แล้วได้ 89 เบลลิงแฮมกับโมเซล่านี่คือเทียบไม่ได้เลยนะครับ39 กับ 38 นะแต้มห่างกันเยอะมากนะแล้วก็ปีอื่นๆเนี่ยก็ห่างเช่นเดียวกันนะครับลิโอเนลเมสซี่ครับก็ได้สิทธิ์โหวตในฐานะผู้เล่นที่คว้าบัลลงดอร์นะก็เลือกกาบีอันดับ 1 แล้วก็นูโน่เมนเดส เพื่อนร่วมทีมอันดับ 2 และจูดเบลลิงแฮมอันดับ 3 นะครับแล้วก็สามารถหาดูได้ว่านักเตะคนอื่นเนี่ยโหวตใครบ้างนะก็ผู้เล่นที่เคย อยู่กับบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะโหวตไปทางโมเซล่านะหรือว่าคนที่เคยอยู่ใน อังกฤษเนี่ยก็จะโหวตให้เบลลิงแฮมนะก็ประมาณนี้นะครับคะกันไปแต่ว่าพอสรุปมาเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยกาบีได้แต้มมากที่สุดนะครับคือมาจนถึงตอนนี้เนี่ย นะกาบีได้2รางวัลโอเคคนอาจจะไม่ได้ให้น้ำหนักไปที่โกปาโทฟี่เพราะว่ามันมาจากคนที่เคยได้บัลลงดอร์ที่เป็นนักเตะเขาก็แบบอาจจะไม่ได้ โหวตเป็นกลางนะเลือกคนที่ตัวเองชอบแต่ว่าอันเนี้ยมันก็เป็นการตอกย้ำนะเพราะว่า Golden Boy ของตุตโต้สปอร์ตเนี่ยเขาให้ผู้สื่อข่าวเป็นคนลงคะแนนและการที่กาบีได้อย่างน้อยคนที่อคติเนี่ยคุณก็ต้องคิดได้แล้วว่า มันต้องมีอะไรบางสิ่งบางอย่างในตัวของกาบีที่มันเป็นจุดเด่นจริงๆไม่อย่างนั้นเนี่ยผู้สื่อข่าวทั่วโลกเขาก็คงไม่เลือกจนชนะคะแนนโหวตถูกไหมครับรางวัลนี้เขาไม่ได้ตัดสินกันที่เรื่องของจำนวนประตูจำนวนแอสซิสต์ที่แฟนบอลหลายๆคนเนี่ยกำลังหลงทางคำว่ายอดเยี่ยมมันมีหลายความหมายครับการที่คุณขึ้นมาเป็นตัวหลักได้ทั้งสโมสรและทีมชาติมันก็บ่งบอกว่าคุณมีความยอดเยี่ยมเช่นกันนะคือถ้าเกิดว่าเราจะเอาแต่จำนวนประตูจำนวนแอสซิสต์อย่างเดียวเนี่ยโอ้โหผู้เล่นกองหลังหรือผู้รักษาประตูหรือ ตำแหน่งอื่นเนี่ยที่ไม่ใช่คนที่คอยจบสกอร์หรือคนที่คอยจ่ายให้กับเพื่อนเนี่ยมันก็คงไม่มีทางได้รางวัลอะไรแบบนี้ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องตีความหมายของคำว่ายอดเยี่ยมให้เข้าใจตรงกันก่อนแล้วการได้2สถาบันทั้งจากบรรดานักเตะและจากบรรดาผู้สื่อข่าวเนี่ยมันก็แสดงให้เห็นว่ากาบีมันก็คงมีข้อดีในตัวมันนั่นแหละ นะครับคือเราไม่ได้บอกว่ากาบีมันเก่งกว่ามูเซล่าเก่งกว่าจูดเบลลิงแฮม ไม่มีใครบอกแบบนั้นแน่ๆแล้วผมก็รู้สึกว่ากาบีมันยังมีอีกหลายอย่างที่ต้องพัฒนาตัวเองนะครับแต่ว่าจะบอกว่ามันไม่เหมาะสมที่จะได้รางวัลเลยผมว่ามันก็ดูใจร้ายกับน้องมันเกินไปหน่อยนะก็แสดงความยินดีด้วยนะครับทีนี้ มาดูที่บทสัมภาษณ์ของลิโอเนลเมสซี่กันต่อนะก็เจ้าตัวเนี่ยไปให้สัมภาษณ์กับนักข่าวปราโบ กิรัตนะครับของทาง Director TV Sport นะก็เป็นสื่อ สถานีโทรทัศน์เจ้าหนึ่งนะครับก็พูดเอาไว้หลายๆเรื่องนะนักข่าวเนี่ยเขาน้ำตาไหลเลยนะแล้วเขาบอกว่าเขาไม่คิดไม่ฝันมาก่อนเลยว่าในชีวิตนี้เนี่ยเขาจะมีโอกาสได้สัมภาษณ์เมสซี่เนี่ยดูดิ นะเราเมสซี่ก็บอกไม่เป็นไรหรอกนะก็คุยกันสบายๆอย่าคิดว่าผมเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ให้คิดว่าผมก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งนะครับแล้วก็การสัมภาษณ์ก็ถึงจะเริ่มต้นขึ้นนะพอเรื่องของอารมณ์มันเสร็จสิ้นไปแล้วนะอ่ะเรื่องแรกเมสซี่พูดไปถึงเรื่องของ ตัวเต็งในฟุตบอลโลกครั้งนี้นะครับเมสซี่บอกว่าเยอรมนีบราซิล ฝรั่งเศสอังกฤษและสเปนเป็น5ทีมเต็งในฟุตบอลโลกหนนี้แต่ถ้าผมนะต้องเลือก2ชาติเนี่ยที่โอ้โหมีโอกาสเป็นแชมป์สูงผมขอเลือกไปที่บราซิลกับฝรั่งเศสละกันเพราะว่า2ทีมนี้เนี่ยโอ้โหเป็นทีมที่มีความแข็งแกร่งมากๆนะครับเรื่องต่อมาเมสซี่พูดไปถึงเรื่องสภาพร่างกายของตัวเองครับเมสซี่บอกว่าอาการบาดเจ็บเนี่ยมันเป็นเรื่องที่น่ากังวลนะสิ่งเล็กๆน้อยๆที่ มีโอกาสเกิดขึ้นเนี่ยมันอาจทำให้คุณพลาดไปเล่นในฟุตบอลโลกได้เลยแต่เวลาคุณลงสนามเนี่ยคุณก็จะไปโฟกัสแต่ว่าห้ามเจ็บเพราะเดี๋ยวอดไปบอลโลกไม่ได้คุณห้ามคิดแบบนั้นคุณก็ต้องทำเต็มที่เพื่อสโมสรคุณต้องทำตัวตามปกติต้องลงสนามในแบบความเป็นมืออาชีพนะครับแล้วก็ สุดท้ายเรื่องอนาคตเมสซี่บอกว่า ผมยังไม่รู้นะว่าหลังจากจบฟุตบอลโลกแล้วเนี่ยอนาคตของผมจะเป็นยังไง ถามว่ามีสิทธิ์ที่ ผมเนี่ยจะเล่นไปจนถึงฟุตบอลโลกหนหน้าในปี 2026 หรือเปล่า ผมยังไม่รู้เหมือนกันแต่ผมรู้สึกว่าตอนเนี้ยเวลาเนี้ยร่างกายของผมดีมากๆดีกว่าตอนที่ผมย้ายมาอยู่กับเปเชแรกๆซะอีก นะครับตอนที่ผมบอกว่าฟุตบอลโลกครั้งนี้จะเป็นฟุตบอลโลกครั้งสุดท้ายของผมเนี่ยมันเป็นเพราะด้วยเรื่องของอายุตามหลักเหตุผลนั่นแหละแต่เดี๋ยวพอจบที่กาตาร์แล้วเนี่ยผมจะดูอีกครั้งหนึ่งว่ามันจะเป็นยังไงนะครับรวมไปถึงเรื่องของการค้าแข้งในระดับสโมสรด้วยเมสซี่ก็ยังไม่ได้ตัดสินใจว่าเขาจะต่อสัญญาฉบับใหม่กับ PSG หรือเปล่าหรือว่าจะย้ายกลับบาร์ซ่าทุกอย่างยังสามารถเกิดขึ้นได้ นะครับอ่ะเดี๋ยวรอบทสัมภาษณ์ตัวเต็มออกมาก่อนแล้วเดี๋ยวจะมาเล่าสู่กันฟังนะก็มีเรื่องที่พูดไปถึง เซคิโอกุนอาเกโร่ด้วยบอกว่ากุลเนี่ยโอ้โหมันป่วนทุกคนเลยนะใน WhatsApp ของทีมชาติอาร์เจนตินาเพราะว่ามันว่างนะมันไม่ได้เตะฟุตบอลมันก็ปั่นป่วนคนอื่นไปทั่วเลย <laughs> นะครับก็พูดแซวเพื่อนรัก นะอ่ะนี่คือบรรยากาศของการสัมภาษณ์นะครับ มาดูเรื่องของตลาดซื้อขายครับวันนี้เอารูเบนเนเวสมาฝากนะเจ้าตัวก็ไปให้สัมภาษณ์กับสื่อครับก็โดนถามเรื่องที่โดนจับมาเชื่อมโยงกับบาร์ซ่าเนเวสบอกว่า ใครบ้างที่จะไม่อยากเล่นให้กับบาร์ซ่าถ้าคุณถามโดยทั่วไปแล้วเนี่ยนักเตะทุกคนต้องการเล่นให้กับบาร์ซ่าเพราะว่านี่คือหนึ่งในสโมสรที่ดีที่สุดในโลกแน่นอนว่ามันรู้สึกเป็นเกียรติมากๆสำหรับผมที่โดนจับไปเชื่อมโยงกับบาร์ซ่าแต่ตอนนี้ผมอยู่กับวูลแฮมป์ตันผมขอทำหน้าที่ของตัวเองเนี่ยอย่างเต็มที่ก่อนแล้วเดี๋ยวรอดูกันว่าสิ่งต่างๆเนี่ยมันจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างให้ทุกอย่างเนี่ยมันเป็นไปตามธรรมชาติของมันนะครับก็โดนจับมาเชื่อมโยงกับบาร์ซ่าตั้งแต่เมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาแล้วนะครับแล้วก็มีแนวโน้มสูงว่าจะเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งในช่วงซัมเมอร์ปี 2023 ด้วย นะครับคือเจ้าตัวเนี่ยเขาอยากย้ายทีมนะไม่มีความคิดที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่ครับกับทางวูฟแฮมตันแล้วนะแล้วก็มีข่าวเนี่ยโยงกับบาร์ซ่ามาตลอดนะครับส่วนเรื่องของค่าตัวนะอันนี้ต้องรอดูว่าทางวูฟแฮมตันเนี่ยเขาจะตั้งค่าตัวเอาไว้เท่าไหร่เพราะว่าสัญญาของเนเวสเนี่ยนะก็เหลือจนถึงปี 2024 ครับนั่นหมายความว่าซัมเมอร์หน้าเนี่ยสัญญาเขาจะเหลือปีสุดท้ายถ้าเกิดว่าไม่ต่อมันก็จะยิ่งสร้างความกดดันให้กับวูฟนะครับว่ามีโอกาสที่จะเสียนักเตะไปแบบฟรีๆนะค่าตัวคงไม่ได้โอเวอร์เหมือนกับก่อนหน้านี้ที่ตอนเขามีสัญญายาวแล้วนะอาจจะลดลงมาการประเมินจากสื่อเนี่ยก็น่าจะอยู่ที่ประมาณสัก 30 ถึง 40 ล้านยูโร นะครับส่วนเรื่องของตำแหน่งเนเวสเป็นมิดฟิลด์ตัวต่ำที่มีทักษะในเรื่องของการเปิดบอลยาวการวางบอลยาวการจ่ายบอลแล้วก็เรื่องของการเติมขึ้นไปยิงประตูได้ นะครับก็ถ้าเกิดจะเอามาถามว่าเล่นในตำแหน่งของบูสเกตได้ไหม ก็เล่นได้แต่ผมก็ไม่มั่นใจว่าจะดีไปกว่าแฟรงกี้เดยองหรือเปล่าแต่มีสิทธิ์ที่บาร์ซ่าเนี่ยจะลองยื่นข้อเสนอเพราะว่าซัมเมอร์หน้าเรามีโอกาสที่จะ เสียบูสเกตนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยจะไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่มันก็ต้องหาคนที่มาเพิ่มในสล็อตตรงนั้นไม่ว่าเดยองเนี่ยจะย้ายหรือจะอยู่กับทีมต่อไปก็ตาม ยังไงบาร์ซ่าก็น่าจะต้องเสริมมิดฟิลด์เข้ามาเพิ่มนะครับ ในช่องในส่วนของบูสเกตนะก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับอายุก็ยังไม่เยอะนะ25 ย่าง 26 วัยกำลังดีนะครับอยู่ในช่วงวัยพีคพอดี นะก็เป็นน่าสนใจสำหรับคนนี้นะครับรูเบนเนเวสก็เดี๋ยวรอดูว่าบาร์ซ่าจะจริงจังมากน้อยขนาดไหนแต่เชื่อว่าน่า จะสนใจจริงๆแหละเพราะว่ามันมีข่าวเนี่ยออกมาเรื่อยๆแล้วก็เอเย่นของเขาเนี่ยก็คือจอร์จเมนเดสนะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับบอร์ดของบาร์ซ่าอยู่แล้วนะครับส่วน เรื่องของแฟรงกี้เดยองเนี่ยนะก็คิดว่าหลังจากนี้เจ้าตัวจะได้รับโอกาสในการลงสนามเป็นตัวจริงมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับเพราะว่าดูจากบทสัมภาษณ์ล่าสุดของชาบีเนี่ยบอกว่าเดยองโน้มน้าวใจผมให้ส่งเขาเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวกลาง เขาเป็นนักเตะที่มีสมาธิมากๆเดยองเนี่ยดีที่สุดในทีมเลยในเรื่องของการลำเลียงบอลการทำลายแนวของคู่แข่งนะวันนี้เขาเล่นได้อย่างดีสุดๆทั้งในเรื่องของการครองบอลและรวมไปถึงการเล่นเกมรับด้วย นะเราแทบจะไม่ตกอยู่ในความทุกข์ทรมานเลยเราเล่นกันเป็นทีมได้ดีมากแล้วโดยเฉพาะตัวของเดยองเนี่ยก็ทำได้ดีเป็นพิเศษชาบีเนี่ยมีการชื่นชมเดยอง มากๆด้วยนะครับหลังจากจบเกมที่ชนะบียาเรอัลซึ่งเกมนั้นเนี่ยเดยองเด่นมากจริงๆก็เชื่อว่าหลังจากเนี้ยนะพอเขาแสดงให้เห็นแล้วว่าเขาไม่มีปัญหากับการเล่นในตำแหน่งของบูสเกตเชื่อว่าชาบีเนี่ยจะให้โอกาสเดยองได้ลงเป็นตัวจริงอย่างต่อเนื่องนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดี นะอ่ะทีนี้มาดูเรื่องของผู้เล่น senior กันต่อนะมีข้อมูลชุดหนึ่งครับจากผู้สื่อข่าวที่น่าเชื่อถือนั่นคือมอยส์ รอเนนส์แล้วก็ซามูเอล มาสเดน2คู่หูสายข่าวบาร์ซ่าจากสื่อ ESPN นะครับก็บอกว่าบาร์ซ่ามีแผนแล้วครับว่าจะทำทีมโดยไม่มี 4 กัปตันครับนั่นก็คือปีเก้บูสเกตอัลบาและเซจิโรเบโตนะครับเอา2คนแรกก่อน นะเซจิโรเบโตกับบูสเกตเนี่ยจะหมดสัญญากับทีมหลังจากจบซีซั่นนี้บาร์ซ่าจะไม่ต่อสัญญาเพิ่ม ก็คือปล่อยนักเตะออกไปแบบฟรีๆส่วนปีเก้กับอัลบาสัญญามีจนถึงปี 2024 แต่ว่าบาร์ซ่าเนี่ยก็คืออยากจะปล่อยออกไปในปี 2023 เหมือนกันก็คืออยากจะโละออกทั้ง 4 คนเลยนะครับในรายของปีเก้เนี่ยนะทางเฟรันคอเรียสนะครับผู้สื่อข่าวของสปอร์ตบอกว่าบาร์ซ่าอยากจะให้ปีเก้เนี่ย ย้ายออกไปหรือแขวนสตั๊ดเนี่ยโดยเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เนื่องจากมันมีเรื่องปัจจัยเกี่ยวกับค่าเหนื่อยนะครับปีเก้เนี่ยก็แม้ว่าจะลดลงมาจากของเดิมแล้วนะที่เราเห็นข่าวว่าปีเก้ยอมลดค่าเหนื่อยเพื่อช่วยสโมสรเนี่ยให้ลงทะเบียนผู้เล่นได้ในช่วง เดือนมกราคมที่ผ่านมา ขนาดว่าลดลงมาแล้วแต่ปีเก้ก็ยังรับค่าเหนื่อยเนี่ยเป็นตัวเลขในระดับแบบ ติดท็อปของสโมสรในเวลานี้นะครับนั่นคือจุดที่บาร์ซ่าเนี่ยอยากจะ จัดการนะก็คือลดเพดานมันลงไปนะครับเพราะว่าซัมเมอร์หน้าเดี๋ยวบาร์ซ่าจะต้องเจอกับปัญหาเดิมก็คือจำเป็นจะต้องลดค่าเหนื่อยแล้วก็จัดการเรื่องของ salary cap ให้ได้นะครับเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยคุณก็จะไม่สามารถเสริมทัพนักเตะเข้ามาใหม่ได้นะก็อันนี้ก็เป็นจุดที่มีการวางแผนเอาไว้แล้วนะครับก็ถ้าเกิดโอ้โห4คนนี้ ไม่ได้ไปต่อกับทีมจริงๆเนี่ยต้องบอกว่าเพดานค่าเหนื่อยแบบลดลงมหาศาลแน่เพราะว่านี่คือ4คนที่ได้รับค่าเหนื่อยแบบสูงเป็นอันดับต้นๆของสโมสร นะครับก็ถึงเวลาเปลี่ยนถ่ายนี่แหละคือฟุตบอลทุกอย่างมันเป็นวัฏจักรครับก็4คนนี้อยู่ในยุคที่บาร์ซ่าประสบความสำเร็จมากที่สุดแต่ว่าพอมันถึงจุดจุดหนึ่งแล้วที่เราต้องสร้างทีมใหม่เนี่ยมันก็จะต้องอำลากันไปนะเป็นเรื่องปกติไม่ต้องดราม่านะครับไม่ต้องมาคอมเมนต์นะบอกว่าเฮ้ยโอ้โหพอใช้ประโยชน์ไม่ได้แล้วก็ไม่เห็นค่าเลยมันเป็นเรื่องธรรมดาของชีวิตครับ นะไม่ต้องดราม่าอะไรเลยครับเป็นเรื่องปกติซึ่งทุกทีมก็เป็นแบบนี้หมดครับ นะ พอพูดถึงเรื่องของการลดเพดานค่าเหนื่อยแล้วเนี่ยนะก็มีข้อมูลครับจากมาก้าบอกว่าการที่บาร์ซ่าเลือกขายกรีซมันให้กับแอตเลติโกมาดริดในราคาถูกเนี่ยนะ20 ล้านเนี่ย มันช่วยให้บาร์ซ่า save เงินไปได้มากถึง125 ล้านยูโร อันนี้คือคำตอบของหลายคนที่ถามว่าทำไมบาร์ซ่าถึงไม่เอากรีซมันกลับมานะครับเพราะว่าถ้าเกิดเอากรีซมันกลับมาเนี่ยเขาจะมีสัญญากับบาร์ซ่าอีก3ปีจนถึงปี 2026 แล้วก็ตลอดสัญญาเนี่ยบาร์ซ่าต้องมีค่าใช้จ่ายในการจ่ายค่าเหนื่อยให้กรีซมันเนี่ยสูงถึง 125 ล้านยูโรนะครับตกเฉลี่ยแล้วเนี่ยนะปีหนึ่ง อยู่ที่ 40 ล้านยูโร ต่อปีนะเป็นโหตัวเลขที่สูงมาก และก็นอกเหนือจากนั้นครับการปล่อยกรีซมันก็จะช่วยให้บาร์ซ่าเนี่ยสามารถลดเพดานค่าเหนื่อยในฤดูกาล 2023 ถึง 2024 เนี่ยลงไปได้มากถึง 60 ล้านยูโรเลยทีเดียว นะก็ปล่อยออกคนนึงเนี่ยมันเป็นการปลดล็อกเลยครับปัญหาที่บาร์ซ่าเผชิญอยู่เราก็จะไม่ต้องกลับไปปวดหัวกับเรื่องเดิมๆแล้ว นะครับอ่ะปิดท้ายกันที่โรนัลด์ อาราโคครับอันนี้ถือว่าเป็นสัญญาณดีเลยนะก็ล่าสุดเนี่ยทางอุรุกวัยใส่ชื่ออาราโคครับเป็น1ใน 50 ผู้เล่นที่มีแววว่าจะได้ไปฟุตบอลโลกที่กาตาร์ด้วยนี่นะครับก็มีการประกาศแต่ว่าเดี๋ยวเขาจะตัดออกให้เหลือ 26 คนนะ จาก 50 กว่าคนเนี่ยนะ56 คนจะตัดให้เหลือ 26 คนก็เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าอาราโคจะหายเจ็บทันหรือเปล่า นะครับแต่ใจจริงผมอ่ะคือมันอาจจะดูใจร้ายนะแต่ผมไม่อยากให้เขาไปกับทีมชาติเลยเพราะผมกลัวว่าถ้าเกิดลงสนามแล้วมันมีอาการแทรกซ้อนขึ้นมาเนี่ยมันจะส่งผลกระทบกับบาร์ซ่านะครับ เพราะว่าว่ากันตามตรงอุรุกวัยเป็นทีมที่ดีนะแต่ผมคิดว่าด้วยคุณภาพ ในเวลานี้เนี่ยจะให้มองถึงเรื่องของการลุ้นแชมป์เลยเนี่ยโอ้โหมันก็คงยากนะครับดังนั้นอยากให้อาราโคแบบพักให้ร่างกายสมบูรณ์แบบ 100% เพื่อโฟกัสกับสโมสรมากกว่าเพราะว่าเขายังมีเวลาอีกเยอะครับในการติดทีมชาติอายุเขายังน้อยอยู่เลย23 ปีนะยังมี World Cup อย่างน้อยๆ2สมัยรอคอยอยู่ นะครับก็เอาใจช่วยขอให้หายกลับมาโดยเร็วที่สุดนะก็ประมาณสักช่วง กลางเดือนพฤศจิกายนนี่แหละเราน่าจะได้เห็นอาราโคแล้ว นะครับอ่ะโอเคนี่คือข่าวสารที่เอามาฝากในวันนี้อย่าลืมนะครับทัวร์ดูบอลครับที่บาร์เซโลนาเราจะไปดูเอลกลาซิโกเลก2กันนะครับที่Spotify คัมนูนะในเดือนมีนาคมนะครับก็ฝากด้วยใครสนใจติดต่อเข้ามาที่ inbox ของผมได้เลยหรือว่าจะติดต่อที่ @realfan789 ก็ได้ 155,000 บาทไม่ได้ไปดูบอลอย่างเดียวนะไปเที่ยวครบทุกเมืองครับมาดริดโทเลโดบาเลนเซียบาร์เซโลนาไปรับประทานอาหารร้านมิชลินสตาร์แล้วก็ไปสถานที่ท่องเที่ยวขึ้นชื่อของสเปน หลายอย่างหลายแห่งมากๆใครอยากได้โปรแกรมเพิ่มเติมรายละเอียดเพิ่มเติม inbox มาที่เพจผมได้เดี๋ยวผมส่งให้นะครับก็ฝากด้วยนะอ่ะนี่คือทั้งหมดในวันนี้นะครับก็ลาไปก่อนเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ